สวัสดี จำผมได้หรือเปล่า ไม่ได้ Shut up เดี๋ยวกูตบคว่ำผมเอง Security ดีเด่นประจำปี หลังจากที่ผมได้ปฏิบัติงานในเกม That's not my neighbor แล้วได้ rank S มา ทางบริษัท Roblox เห็นความสามารถที่สุดแสนวิเศษของผม เลยอยากจะให้ผมนั้นไปทำงานกับเขาด้วย เปลี่ยนจากเฝ้าตึกธรรมดา เป็นเฝ้าตึกของชาว Robloxian แทน That's not my Robloxian ถ้าจะให้พูดคือเออไปย้อยเกมเขามาหมดเลย แล้วเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่น Roblox แทน อะไรเนี่ยมีวิธีการสอนเล่นด้วยเหรอ ไม่ต้องกูอะโคตรเก่งอยู่แล้ว กู rank S เกมก่อนเลยนะ What the hell อะไรเนี่ย Make sure cat stamp is on the card คือเราต้องดู cat stamp ตรงนี้ด้วยเหรอเมียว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 ดูวันเวลาให้ถูกต้องด้วย ไอ ดี card ก็ต้องดูเหมือนกัน ดูชื่อด้วย Noob when noob แสดงว่าไอ้เครื่องหมาย cat stamp นี่คือสำคัญมาก ๆ คุณผู้ชมมันต้องมีตาประทับนะครับ ทั้งบัตรแล้วก็ entry request ฮัลโหล
Hello.
หวัดดี เอาละเจ้าหมอนี่คือจอห์นเบคอน บัตรก็ยังไม่หมดอายุจอห์นเบคอน นายอยู่ชั้นไหนนะ สองศูนย์สี่ รูปร่าง bacon hair ยิ้มด้วย black jacket blue shirt เฮ้ย ทำไมแกไม่อยู่ในนี้ ทำไมแกถึงไม่อยู่ใน checklist แต่ตรงนี้เขาผ่านนะ ใช่ ตรงนี้เขาผ่าน แต่ตรงนี้ไม่ผ่าน Butcher แกเป็นคนขายเนื้อ แก แกคิดว่าแกนั้นจะหลุดรอดจากเนื้อมือ Security ที่เก่งกาจที่สุดได้อย่างนั้นเหรอ Security เอามันออกไปเดี๋ยวนี้หนึ่งหนึ่งแปดแปด นี่ไง ได้แบชเลยนะครับ คนแรก ผมทำสำเร็จโว้ย ฮ่าฮ่า what a loser นี่อะไรเนี่ย บริษัทเหมียวเหมียวคอร์ปอเรชั่นเลย โอ้โอ้ไม่ นี่มันยูทูบเบอร์ชื่อดัง เควิน เอ็ดเวิร์ด อพาร์ตเมนต์สองศูนย์สาม บัตรก็ยังไม่หมดอายุ แถมยังมีตาเหมียวเหมียวด้วย ใส่หมวก beanie ผ่าน ยิ้มผ่าน green jacket ผ่าน ผมคิดว่าคุณผ่าน โอเค ไปได้เลย ฮัลโหล เฮ้ย บัตรอยู่ไหน Where is บัตร อาซิโม เจล คุณไม่ได้อยู่ใน checklist ผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นคนโกหก มี L สองตัว เจ้าหมอนี่มี L ตัวเดียว มันมี L สองตัว แกน่ะมี L สองตัว อาชีพโจร เรียบร้อย Security Take him out เดี๋ยวนะ เราไม่เคยเห็นแกมาก่อนใช่ไหม แกไม่ได้อยู่ใน checklist นี้ด้วย ชื่อเนิบเนิบมีตาแมวถูกต้อง บัตรยังไม่หมดอายุถูกต้อง มีตาแมว ถูกต้องอพาร์ตเมนต์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งแต่ที่นี่มีถึงแค่ชั้นสามมึงผิดละ เดี๋ยวนะ
หืม
มันหมายความว่าไง หยุดไม่ไม่ต้องยิ้ม Security หวัดดีพ่อหนุ่มรูปหล่อ บ้านรวยนะเนี่ยเรามีแต่ของ rare ทั้งนั้นเลย Bad Break สองศูนย์หนึ่ง โอเค เป็นตำรวจใส่หมวกทอง ใส่แว่นตา มีหน้าตาแบบนิ่งๆ สวมหูฟัง แล้วก็ gray sweater เออผ่านหมดเลยอ่ะ เฮ้ย perfect ว่ะ เจ้าหมอนี่ perfect อ่ะ ไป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 ได้ไปได้ Big game Big ผมเจอคนนี้ปุ๊บผม security ใส่หน้าเลยได้ไหม เขาหลอกแดกเงินผมใน Pet Simulator เยอะมากอดัมเบกนายมีอยู่ใน checklist ด้วย บัตรยังไม่หมดอายุแถมมีแมวเหมียว อ๋อ มันมีอยู่สองคนนะคุณผู้ชม เป็นเพรสตันแล้วก็อดัมนะครับ อดัมจะมีโมที่ right cheek ก็คือทางด้านนี้ โอเค ผมจะยึดตามรูปถ่ายเขานะครับ เขายิ้มก็ผมหัวล้านนะครับ แล้วก็สวมเสื้อสีขาว คุณผู้ชมว่าถูกไหม ผมว่าถูกอ่ะ ถูกถูกถูก ถึงแม้ว่านายนั้นจะชอบหลอกแดกเงินผมใน Pet Simulator แต่รู้อะไรไหม ผมไม่สามารถที่จะแกล้งคุณได้ปะคุณผ่าน ผ่านไปได้ผ่านไปได้หวัดดีคุณผู้หญิงเบคอน เจนเบคอน โอ้โห โคตรยาว สี่สองห้า แปดเจ็ดเก้า แปดหนึ่งห้าสอง สี่สองห้า แปดเจ็ดเก้า แปดหนึ่งห้าสองอยู่ไหน
หืม
สองอยู่ไหน เฮ้ย คุณผู้หญิงสองอยู่ไหน แปดหนึ่งห้าสอง และนี่ไม่มีสองอ๋อว้าว ตรงนี้ผ่าน ไอ ดี ไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้มี ตรงนี้ไม่ใช่ด้วย ไม่ได้อยู่ใน list อย่างนั้นหรอ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยดูอีกทีหนึ่งสิ ไอ ดี อย่างนั้นเหรอ
Don't care.
ผมไม่ไว้วางใจคุณคนนี้ อัลเบิร์ต ฟลามิงโก เอาเขาออกไปเดี๋ยวนี้ แกมันตัวปลอม คุณมีแมว หวังว่าแมวคุณคงจะไม่ใช่ impostor นะ doppelganger ไม่สามารถแปลงร่างเป็นแมวได้เปล่า หนึ่งศูนย์สามอย่างนั้นเหรอ อืม ผมว่าคนนี้เขาผ่านว่ะ หนึ่งสองหนึ่งแปดสองสามเก้าสองสอง หนึ่งสองหนึ่งแปดสองสามเก้าสองสอง ผ่านผ่าน ผมสีน้ำตาล อ่ะฮะ แมวดำ อืม blue shirt ถูกต้อง มีลิ้นโผล่มานิดนึง ถูกต้อง รักแมว ถูกต้องเลย คุณผ่านหมดเลยนี่หว่า ประสบการณ์กูเยอะ เอ้ย ยูทูบเบอร์ท่านนี้อีกแล้ว แล้วตะกี้ผมให้เขาผ่าน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วคุณผู้ชม ตะกี้ผมให้เขาผ่านใช่ไหม รู้ว่าตะกี้ตัวปลอมไหมอะ กูว่ากูแย่แล้ว โอ้ไม่นะหนึ่งสองศูนย์แปดสี่หกเจ็ดแปดสาม โอ้ว้าว โอ้ว้าว ผมควรทำไงดี ตะกี้ ผมปล่อยผิดตัวหรือเปล่า ผมว่าผมแย่ละ หรือว่าเขาเพิ่งออกไปข้างนอกแป๊บเดียว มันมีตาแมว โอ้ไม่ โอ้ไม่ นี่มันแย่มากๆ คุณผู้ชม นี่มันแย่มากๆ แล้วเจ้าหมอนี่มันดูเหมือนจะเป็นตัวจริงด้วย ดูแล้วเจ้าหมอนี่ดูเหมือนจะเป็นตัวจริงด้วยแป๊บหนึ่งนะ ผมสามารถ โทรไปถามอพาร์ตเมนต์ได้หรือเปล่าวะ ศูนย์สองศูนย์สาม โอเค เจ้าหมอนี่ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ อย่างนั้นผมว่าเขาน่าจะใช่ตัวจริงเหมือนเขาออกไปเที่ยวข้างนอกแป๊บหนึ่ง เราเชื่อใจนายเพื่อน เหมือนนายออกไปเที่ยวข้างนอกแป๊บหนึ่งใช่ไหม ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ เหมือนนายออกไปเที่ยวข้างนอกใช่ไหมจงตอบกูว่า กูพลาดแค่คนเดียว แรงเอ ไอหมอนั่นแน่เลยอะ แค่คนเดียวเองนะ <laughs> ผมจะเล่นอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าผมอยากจะเห็นอะไรแปลกๆ ซึ่งกูได้เห็นอะไรแปลกๆ สวัสดีครับคุณเดนิสวีคลี่ โอ้โห ดูแต่ละคนดิ มีแต่แบบโจ่งแจ้งทั้งนั้นเลย เอาละ Security take him out please. Security จัดการมันหน่อย ไอ้พวกหน้ารูทั้งหลายเนี่ย กูไม่ถามละคุณผู้ชม กูไม่ถามอ่ะ กูบอกเลย เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย คนนี้ ใช่จริงด้วย Roblox Checklist Roblox ชื่อ Roblox ผ่านครับผมไปเลย สรุปโดยรวมนะครับ เกมนี้ก็คือ That's not my neighbor แต่เพียงแค่อยู่ในเวอร์ชัน Roblox ต่างกันแค่นั้นจริงๆนึกออกไหม Roblox.